สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้สาวนางกำลังเดินทางสิเมื่อบ้านเด้อพี่น้อง
สบายดี
สิเมื่อเฮ็ดมัดแขนให้ปู่กับย่าพี่น้องเอ้ยแล้วก็หลายผู้หลายคนแหละลุงป้าน้าอาเฮาหั่นแหละ เมื่อ
สบายดีจ้าพี่น้อง
น้องไม้ลูก
สบายดีจ้าพี่น้องลุงป้าน้าอา
บ้านปู่บ้านย่าก็พุ่นแหละเมืองซนเมืองซนนบุรีพุ่นแหละพี่น้องสาวนางก็จะเมื่อทางแก่งกอกแล้วก็สาวนางสิรีวิวหนทางมาให้เบิ่ง สาวนางเมื่อกับสาวนางสิไปแวะเอาป้าอยู่แก่งกอกแล้วก็ ป้าแพงอีกอยู่เมืองซนพี่น้องเอ้ย
คือบ่ใช่
ไปเฮาก็ไปรับชมรับติดตามทางเมืองเลยพี่น้อง
แม่คือบ่หายจ้ะ
นี่บ่าวอุ้มกับเมื่อพี่น้อง
มีฟีด ไปดิ น้อง
<laughs> นี่เฮาก็ออกเลย
เขาเห็นห้านห้าน
ระยะทางก็ไกลเติบกว่าสิฮอดบ้านร้อยไปกว่าลัก
ห้าน พ่อเขาเห็นห้าน
ไปไปเว้ย
เออร้อยไปลัก
ลอยไปลักไปเด้อพี่น้องจังฮอด
พ่อเห็นห้านจีด
ร้อยซาว
จีดน้ำพ่อเห็นน้ำขายปืนจีดน้ำหาเจือน
ร้อยซาวปลาย
อันนี้ก็จะเป็นวงเวียนเซโน เขาจะเมื่อทางแกงกอกอ่ะเนาะ
เออครับเอื้อยอยู่ในกอเมืองส้นเนี่ย
มาหาเอื้ออยู่แกงกอกอยู่เมืองซนมาหาป้า ไป แต่เซโนห้าลักสิบสามสิบห้าในจักลักก็
เศร้าเอ็ดลัก
แต่เซโนห้าลักสามสิบห้าเสาเอ็ดลักเด้อพี่น้องห้าลักสามสิบห้าสนางจะถ่ายไปอีกทีหนึ่งเด้อ
มาเรียน
สนางก็หอลักสามสิบห้าเด้อพี่น้อง เขาก็มาหอลักสามสิบห้าแล้วไปใส่น้ำมันกันบ่ อันนี้ก็จะเป็นคิวแล้วก็เป็นตลาดลักสามสิบห้าเด้อพี่น้อง ทางนั้นจะไปทางปักเซไปนะคะก็แวะทางแกงกอกเด้อพี่น้อง โอ้ทางแกงกอกนี่ก็ยากเลย คนทางก็ยากๆพี่น้องเลย ทางก็เป็นขุมเพื่อสิฮอดบ้าน ขี้ฝุ่นหัวกลุ่มหัวแดงมัดเนาะวันใหม่ เบื้องนี้ก็จะเป็นทางแหวกเข้าไปซุยเด้อพี่น้อง ทางแหวกไปซุยหันดีกว่าเมื่อ ทางแกงกอก ทางไปซุยเพิ่นก็เฮ็ดปูทางยางจุกเจือนี่แหละ อันนี้ฮากวิททางดี สาวนางก็ได้แวะมาสั่งเอาน้ำก้อนเมืองกันเด้อพี่น้อง อยู่บ้านบ่อุ้มเราบ่มีน้ำก้อนเด้บ่มีโรงงานเด้สาวนางก็เลยมาแวะเอาน้ำก้อนอยู่โรงงานแกงกอกไปแหละเมืองจำพร เสียงดังก็ขอโทษขออภัยเด้อหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง เสียงจักรของในโรงงานนี่แหละ มันจะเป็นโรงงานใหญ่เลยเด้อพี่น้อง อยู่เมืองจำพรเนี่ยค่ะ นี่จะเป็นหลอดเด้อพี่น้องเวลาเพิ่นกระบดออกมาเป็นก้อนมนๆ ได้มาตั้งอยู่บ้านเลยเนาะคือได้ตั้ง หลังจากเราไปเอาป้าแล้วก็ไปเอาน้ำก้อนแล้วเราก็สิเกี่ยวเมืองเมืองชลเด้อพี่น้อง กอกแล้วก็แคน
ธนาคาร
ธรรมศาสตร์งามงาม เกิดกระสะเทือน ก็เกี่ยวแล้วเนาะคนเขาขึ้นแล้ว ทางเมืองเมืองชลใครกว่ามาแต่ทางลักษสิบห้าหาแกงกอกไปพี่น้องเลย มันปูทางใหม่
ไม่ได้ไม่
จะได้ไปกระเทยางลงแล้วก็เอาหินมานะใส่
ไม่ได้ดอก
วันนี้เราก็มาฮอดบ้านดอนแดง ฮอดวังแหล่งท่องเที่ยว บ่อนปลาพาเด้อพี่น้อง น้องปลาพาแต่สาวนางกับ
แม่ต้องเบิ่งแล้วบ่
ยังบ่ได้แวะดอกพี่น้องเอ้ยยันเมื่อค่ำเพื่อฮอดบ้าน มื้อหน้าพุ่นแหละสาวนางจึงสิมารีวิวให้เบิ่งปลาพา
หน้าน้องมันเนี่ย
น้องน้ำหลัง
วันนี้เราก็มาฮอดเมืองชลเลยเด้อพี่น้อง
เป็นเมืองเขต
วงเวียนองค์หมั่ง
อนุรักษ์ของใหม่
ฮอดเขตอนุรักษ์องค์หมั่งแล้วเด้อ บ้านเชียงหุ่มเมืองชลเลยเด้อพี่น้องเขานาแซงก็งามๆ ถ้าเสียงลมขอโทษขออภัยพี่น้อง
ไม่เห็นเอาอะไรเอาค่ะ
อันนี้เราก็ฮอดครัวเซซัมซอยเด้อพี่น้อง
บ้านใช่ ป้าเป็นไม่ใช่
โอ้โหลงมาป่าลายแล้วแซวๆอยู่โอ้แห่งกันยังมัน
แมวขึ้นมาแลน
ป้ายังแพง
แทน แหลน
อันนี้ก็เส้นทางเมือบ้านเด้อพี่น้อง มีแต่ดงมีแต่ป่า ธรรมศาสตร์ก็งามงาม
แม่ห้อง
อันนี้เราก็มาฮอดเขตอนุรักษ์องค์มั่งเลยเด้อพี่น้อง
ใช่ใช่นะ
แค่
เสียงสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
ทางมันยาก
ทางมันยากพี่น้องเอ้ย
อาจารย์ลงใจโหนป้าดบุญลา
ง่ายเลย
เขตอนุรักษ์องค์มัง สนางก็ฮอดบ้านเลยเด้อพี่น้องบ้านน้องบัวลาวซิตี้ <laughs> ทางกะเมื่อวานในฝนตกแล้วทางมันก็อยากเพ่ๆแหน่หน่อยหนึ่งพี่น้องบ่น้อยและก็หลายเติบไปเนาะ
โอ้ยลูกอดเอาอดเอาหยอด
สนางก็ได้มาฮอดบ้านเลยเด้อพี่น้องทำเฮ็ดของยาเพิ่นอยู่ทางหลังเฮือนนี่แหละ
เออแม่จะคือบ่มาถ่ายเบิ่งหลายๆนะ
น่ะพี่น้องดอกเฮ็ดนี่น่ะ
แม่นี่นี่นี่ไปไหนดิแม่ถ่ายเหรอ
ป้าอยู่เซโนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเป็นคนเฮ็ดฟาร์มเฮ็ดนี่ค่ะแล้วเอามาให้อีแม่ มาฮด
โอ้
ขายอยู่บ้านนี่แหละ นี่ดอกงามๆพี่น้องนี่ดอกขาว
ดอกขาวให้งามเนาะนี่แม่ขาวขาวนี่ นี่แม่ขาวนี่
กระดอกดำ มื้ออื่นเช้าให้สิออกลายพี่น้องเอ้ย
เอาแม่พูดพูดในสนาม
นี่ไม่ใหญ่หดเลยเด้
เออ
อืม
ฟังออกปะ
อยู่ในหันมีอยู่รวมทั้งหมดมีอยู่สองพันสองพันปลายนี่แหละพี่น้องเอ้ยสองพันปลายก้อนนี่แหละ เฮ็ดนางฟ้า เด้อพี่น้องแม่สบายดีพี่น้องเด้อแม่ สบายดีพี่น้อง เพิ่นก็ยิบคันบังเบงสิเฮ็ดคันบังเบนอันนั้นอันนั้นผูกแขนมาเอิ้นเด้อ อันนี้ก็แม่ป้า พักสนางก็เอิ้นแล้วหยาคือกันแหละพี่น้อง หลานๆ ผู้ยีเพาะปู่แล้วก็ยืนสังกะสีให้ลุงตุ้ยเราตอกหลังคารถบ่อุ้มก็ค่าแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังยิบบ่แม่คันบักเบงนี่ ยิบแล้วมือจังแต่งเนาะ อันนี้เนาะตัวในขู่หะเนาะ
ตัวในคูยังบ่ได้แซมยังบ่ได้เน็บดอกไม้
แต่เฮาเก็บดอกไม้มาแล้วก็มื้ออื่นเฮาจังแต่งเฮามาแต่เช้าแล้วมาแต่งแต่เช้าแม่มาแต่เช้า
เออ ตะวันลูก อยากมืดพี่น้องเอ้ยมันย้อนแสงคาเซ่นี่พี่น้อง อีแม่เราซื้อหาพันเลยนี่บักละลายพอกินคือไปสั่งเลย อังพรสวรรค์ สบายดีพี่น้องไงลูก ถุยาไว้ถุยาไว้ ถุยาดู ถุยาโอ้ย <laughs> มันใหม่ไปได้ลูกเมื่อยบ่ เมื่อย น้องมิวได้ลูกเมื่อยบ่ลูก เมื่อยบ่ ฮะ <laughs> บ่เมื่อยน้องมิวบ่เมื่อย เฮ้ย ข้าวขี้ไล่คนเรา เบื้องหน้าก็จะเป็นสวนของปู่เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ผสมเด้อพี่น้องเพื่อนของบ่าวโฮสบายดี เอฟ ซี แน่
สวัสดี เอฟ ซี
<laughs> เฮ็ดหยังนี่ ยิ้มกันบังเบงบ่
ยิบกันบักเบง เสร็จพักวันผู้แคนมือ
เป็นอยู่บ่
กำลังเริ่มมือใหม่มือใหม่ได้ในมือใหม่
กำลังเรียน มือใหม่เด้อพี่น้อง โอ้เพิ่นสิฮอดบ้านเนาะก็ฮอดเติบหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็เล้าใหม่ที่ปะเออ นี่ป้าเฮาก็เรียนหยิบคันบังเบงพี่น้อง คลิปนี้สนางก็สิลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ฝากติดตามช่องสนางพาแซ่บไว้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาติดตามช่องสนางพาแซ่บ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย